เฮ้ย ต้องให้ทางโน้นมาที่ทางโน้น
ฮะ โอ้โห น้ำกระจาย ขวาขวาขวา
หักมาเลย หักมาเลย เอาไปอีก
เอาเอา
แล้ว
เยี่ยมยอด
เดี๋ยวเรียบเลย
น้ำจะเข้าท่อแล้ว
เข้าท่อแล้ว
เอ้ย
มาแค่ตรงนี้แหละ
เอานี่เลยไหม เดี๋ยวผมจะยืนนี่เลย
ขอบใส่แล้ว
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหน้ำบานกระจาย
ฝักเลย
นี่เลยนี่เลย เดี๋ยวรถเขาจะปีนนะ เดี๋ยวเขาว่า
เบาเบาเบาก่อน เดี๋ยวเลย นี่ตะเข็บตะเข็บ
เมื่อเช้ายางรั่วครับร่วงถนนนะเมื่อเช้าเนี่ย อ้าว เอ้ยดันเสยดันเสย ดันเสยดันเสย <laughs> ดันเสยครับดันเสย เอามาแล้วมาแล้ว ไหนเนี่ยรถแรงมาแล้วเนี่ยยืนเลยยืนเทียบเลย รถแรงมาแล้วยืนเทียบเลย น้ำกระจายครับ โอ้โห โอ้โหดูครับเป็นคลื่นมาเลยครับเหมือนคลื่นทะเลเลยปัง เข้าให้โอ้โห โอ้ เดินหน้าใหม่ เดินหน้าโอ้ เดินหน้าเดินหน้า
เดินหน้าทำไมอ่ะ
เอานี่เลยเอา เดินหน้าไปหน่อย
เดินหน้าไปนิด
เอาเลย คนนึกว่าผิดที่ อ้าวน่าลืมแล้ว
ไป
<laughs> ไป โอ้แรงครับโชคสมพร เรามาดูคูโบต้าต่อกันเลยนะครับ